สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สุดแปลกตาหิมะตกกลางทะเลทรายในซาอุดิอาระเบียทำอูฐยืนงงกลางดงหิมะสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศนะครับผม วันนี้นะครับขอนำเสนอข่าวนะครับจากข่าวสดออนไลน์นะครับที่มีข่าวออกมาว่านะครับ มีหิมะตกในทะเลทรายนะครับในรอบหลายปีนะครับผมถึงแม้ว่าเดือนมกราคมจะมีหิมะและน้ำแข็งในหลายพื้นที่รอบโลกแต่โดยปกติแล้วนะครับทะเลทรายในแอฟริกาและตะวันออกกลางไม่ใช่พื้นที่ที่จะมีหิมะตกได้ให้เห็นในบ่อยครั้งนะครับผมแต่ในปีนี้มีหิมะตกในทะเลทรายซาฮาราและอุณหภูมิในซาอุดิอาระเบียกลับลดลงนะครับเหลือ-2 องศาเซลเซียสเท่านั้นโดยช่างภาพรายหนึ่งได้ทำการถ่ายภาพน้ำแข็งบนเนินทรายในซาฮารานะครับที่เหมือนราวกับเป็นภาพในดินแดนแห่งความฝันโดยขณะที่อุณหภูมิลดลงต่ำกว่าจุดเยือกแข็งอีกนะครับผมในขณะเดียวกันในซาอุดิอาระเบียชาวบ้านและชาวต่างชาตินะครับต่างแห่กันไปดูที่ทะเลทรายในภูมิภาคอาซีซึ่งเพลิดเพลินกับภาพที่หาดูได้ยากคารีมบูเซตาต้าช่างภาพรายหนึ่งได้นำเสนอให้เห็นภาพอันน่าทึ่งของเมืองอินเซฟรา เป็นเมืองแห่งทะเลทรายขนาดเล็กนะครับของแอลจีเรียเราจะสามารถเห็นแกะยืนอยู่บนเนินน้ำแข็งที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะครับซึ่งเนื่องจากอุณหภูมิได้ลดลงถึง-3 องศาเซลเซียสนะครับในเมืองอินเซฟรา ในประเทศแอลจีเรียถูกเรียกว่า The Gateway to the Desert นะครับหรือประตูแห่งทะเลทรายซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตรและรายล้อมไปด้วยเทือกเขาแอตลาสนะครับซึ่งทะเลทรายซาฮาราครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับของแอฟริกาเหนือแม้ว่าในปัจจุบันทะเลทรายแห่งนี้จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งแต่คาดว่าอีกประมาณ 15,000 ปีข้างหน้าพื้นที่แห่งนี้จะกลับมาเขียวชอุ่มและมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนประชาชนชาวซาอุดิอาระเบียต่างแตกตื่นนะครับและตื่นเต้นกับการมาเยือนของหิมะในครั้งนี้นะครับเป็นอย่างมากเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากมากในภูมิภาคอาซี ของประเทศที่มีภูเขาและทะเลทรายแต่ตอนนี้กลับถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะครับและหิมะอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากพบครั้งล่าสุดเมื่อนานมาแล้วนะครับที่อุณหภูมิในภูมิภาคลดลงจนต่ำกว่าจุดเยือกแข็งทำให้ในบางพื้นที่นะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ปรากฏภาพอูฐสัตว์สัญลักษณ์แห่งทะเลทรายที่ถูกรายล้อมไปด้วยหิมะขาวโพลนในทั่วเมืองนะครับแห่งเมืองตะบูกนะครับเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่หนาวที่สุดในซาอุดิอาระเบียนะครับผมอย่างไรก็ตามหิมะและน้ำแข็งเป็นสิ่งผิดปกติในพื้นที่ทะเลทรายและอุณหภูมิในทะเลทรายอาจลดลงอย่างมากในชั่วข้ามคืนแต่พอถึงช่วงเช้าหิมะเหล่านั้นก็จะละลายหายไปอย่างรวดเร็วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีหิมะตกในซาฮาราและซาอุดิอาระเบียเพราะในปี 2561 และ 2560 ก็ได้เกิดเหตุการณ์หิมะตกในทะเลทรายมาแล้วเช่นกันนะครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกที่พบเห็นหิมะในพื้นที่นี้นับตั้งแต่ปี 2523 หรือเกือบ 50 ปีมาแล้วนั่นเองนะครับผมที่มานะครับ Daily Mail นะครับผม
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศและขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ